สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR Channel นะครับผมวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับหลังจากออกรถนะครับทำไมต้องเข้ามา service ที่ศูนย์บริการ นี้มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับหลังออกรถทำไมต้องเข้าศูนย์บริการนะครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือเพื่อเช็คระยะทางนะครับ ตามกำหนดนะครับ แล้วก็ตามเวลานะครับ ระยะทางก็คืออย่างครั้งแรกก็พันกิโลเนาะแล้วก็ครั้งต่อๆไปก็ทุกๆ หกพัน กิโล นะครับ ส่วนตามระยะเวลา อ่าก็อาจจะยังไม่ถึงระยะทาง แต่ว่ามันถึงเวลาก่อน หก เดือนเงี้ย อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาเช็คระยะตามกำหนดนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเราได้เช็คของตัวรถ ความพร้อมของตัวรถนะให้มันพร้อมขับขี่อยู่เสมอนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเข้ามาศูนย์บริการเพื่อ service นะครับ การ service ก็จะมีในส่วนของอาจจะเปลี่ยนยางเนาะเปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนผ้าเบรกอ่าอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการ service ตัวรถนะครับ แล้วก็ทำไมต้องเข้าศูนย์บริการอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาเพื่อซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับ อย่างในกรณีที่เกิดอาจจะมีชิ้นส่วนเสียหาย หรือว่ามีอุบัติเหตุนะลูกค้าก็เข้ามาที่ศูนย์บริการนะครับ เพื่อซ่อมนะครับผม แล้วทำไมต้องเข้ามาศูนย์ร้านซ่อมข้างนอกเยอะแยะทำไมต้องเข้ามาศูนย์อ่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ อย่างแรกเลยนะครับ เครื่องมือ อุปกรณ์อ่าที่ใช้ในศูนย์บริการเนี่ยได้มาตรฐานครบครันนะครับผมในส่วนของเครื่องมือเนี่ย ของคาวาซากิของเราเองเนี่ยสามารถซ่อม service บำรุงรักษาได้ทุกรุ่นเลยนะครับ อุปกรณ์มีครบมีพร้อมเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่างบริการนะครับ ช่างที่เข้ามาซ่อมบำรุงรักษารถให้ลูกค้าเนี่ยตัวนี้ก็ ผ่านการอบรม ผ่านการฝึกฝนฝึกซ้อม ผ่านการเรียนรู้ มีประสบการณ์ นะครับที่จะเข้ามา service ซ่อมบำรุงรถให้ลูกค้าได้อย่างเป็นมาตรฐานนะครับผมให้มันพร้อมกับการขับขี่มากที่สุดนะครับผมเป็นมาตรฐานของศูนย์บริการ นะครับผมลูกค้าจะสามารถมั่นใจได้เลยนะครับผมในการเข้ามา service ที่ศูนย์บริการนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบำรุงรักษาหรือว่าการใส่อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ทางร้านก็มีอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ อาจจะเป็นพวก กล่องปี๊บแบบนี้มีจำหน่ายด้วยนะครับ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ rack หลังไฟเลี้ยวมือเบรกมือคลัตช์อะไรพวกนี้อุปกรณ์ตกแต่งเพื่อความสวยงามหรือว่าเพื่อความปลอดภัยเพิ่มเติมขึ้นมา ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ศูนย์บริการของเรานะครับ ก็คือมีจัดจำหน่ายด้วย นะครับผมอย่างปี๊บ crash bar อ่า หรือว่าพวกสปอตไลท์ก็มีนะครับผมอุปกรณ์ accessory safety ของการขับขี่ก็มีนะครับอย่างพวกหมวกกันน็อกสกัดถุงมือ อ่ามีบริการมีจัดจำหน่ายให้ทุกขาทุกท่านด้วยนะครับผมก็ใครที่ สนใจนะครับ คือศูนย์บริการเนี่ยไม่ได้มีแค่รถนะครับที่จะจำหน่ายมี accessory จำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งก็มีพร้อมนะครับผมหรือว่าในส่วนของฝั่ง service นะครับก็จะ ได้มาตรฐานอ่าเรียกได้ว่าลูกค้าสามารถเข้ามาที่เดียวนะครับมั่นใจได้เลยว่ารถลูกค้าจะพร้อมเต็มร้อยสำหรับการขับขี่นะครับผม สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนะครับก็สามารถมั่นใจได้เลยครบจบที่เดียวนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับศูนย์คาวาซากิ พี เจ Motor นะครับตัวนี้เราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์คาวาซากิทุกรุ่นทุกซีซีนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมแล้วก็บำรุงรักษา service นะครับ รถมอเตอร์ไซค์คาวาซากิทุกรุ่นเลยนะครับสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ พี เจ Motor ครับผม